สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำไขมันในเลือดลดไวมาก เพียงแค่หยุดกิน สาม อย่างนี้นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันนะครับพบว่าคนเราเนี่ยนะครับป่วยเป็นโรคไขมันในเลือดสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับต้องบอกครับว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราครับถ้าเรารับประทานอาหารผิดวิธีนะครับทานอาหารบางอย่างที่เยอะมากจนเกินไปก็จะส่งผลทำให้ไขมันในเลือด หรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงมากๆ ซึ่งไม่ดีเลยครับถ้าปล่อยให้สูงนานๆจะทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือด แล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบแตกตันได้ครับดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาบอกนะครับว่าเอ๊ะมันมีอาหารอะไรบ้างที่เราอุ้ยทานเป็นประจำเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูง แนะนำว่าลองหยุด สาม อย่างนี้นะครับไขมันในเลือดของคุณจะลดลงได้เลยครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งครีมเทียมนะครับหลายคนไม่ทราบนะครับว่าครีมเทียมทำให้ไขมันในเลือดสูงได้ครับเพราะว่าครีมเทียมเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยไขมันทรานที่เยอะมากๆครับไขมันทรานเป็นไขมันที่ไม่ดีนะครับหากเราทานเข้าไปมากๆแล้วไอ้ตัวไขมันทรานเนี่ยนะครับจะไปสะสมนะครับตามเส้นเลือดแล้วก็หลอดเลือดของเราครับยิ่งนานวันเข้าก็จะส่งผลทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตันได้เส้นเลือดสมองตีบแตกตันได้อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับดังนั้นแนะนำครับว่าใครนะครับที่ชอบดื่มเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชาหรือว่าเครื่องดื่มอะไรต่างๆและชอบเติมครีมเทียมลงไปเพราะว่ามันอร่อยมีความหอมมีความมันมากขึ้นแนะนำว่าให้ลดปริมาณลงนะครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าอยากจะให้แบบกาแฟมันมันมากขึ้นหอมมากขึ้นเนี่ยก็เติมเป็นพวกนมก็ได้ครับเป็นพวกนมจืดนะครับไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากๆเลยครับเติมเข้าไปแล้วเนี่ยแม้ว่าความมันมันจะน้อยกว่าแต่ก็เพิ่มความอร่อยได้เหมือนกันแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับดังนั้นแนะนำนะครับว่าให้ลดปริมาณการทานครีมเทียมลงครับก็จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไขมันในเลือดของคุณลดลงได้ครับข้อที่สองเนยเทียมนะครับเนยเทียมมักจะเจอในพวกขนมเบเกอรี่ต่างๆครับเช่นพวกคุกกี้บราวนี่โดนัทเค้กอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการใช้เนยเทียมนะครับในการที่จะทำขนมต่างๆขึ้นมาถ้าเราทานมากๆนะครับพวกขนมเหล่านี้ที่มีส่วนประกอบของเนยเทียมก็จะส่งผลทำให้ไขมันในเลือดสูงได้ครับเพราะว่าเนยเทียมเนี่ยก็เป็นไขมันทรานเช่นเดียวกับครีมเทียมนะครับดังนั้นแนะนำว่าต้องระมัดระวังมากๆเลยถ้าเราจะทานขนมต่างๆเนี่ยนะครับควรดูเลยครับว่าเอ๊ะเขาใช้เนยเทียมนะครับหรือว่าเนยแท้นะครับถ้าใช้เนยเทียมอันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยครับเพราะว่าไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็ทำให้ไขมันในเลือดสูงครับข้อที่สามเครื่องในสัตว์นะครับข้อนี้หลายคนไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทานมากๆแล้วจะทำให้ไขมันในเลือดสูงครับต้องบอกครับว่าไอตัวเครื่องในต่างๆเนี่ยนะครับจะมีคอเลสเตอรอลที่สูงมากๆครับเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับรับรองเลยครับว่าโอ้โห ไขมันในเลือดของเราพุ่งกระฉูดแน่นอนครับ ดังนั้นใครนะครับที่อยากไขมันในเลือดลดลงเร็วๆ โดยเฉพาะ แอล ดี แอล นะครับ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการรับประทานในตัวเครื่องในสัตว์เลยครับ รับรองครับว่า สาม เดือน หก เดือนนะครับ ไปตรวจซ้ำอีกที ไขมันในเลือดลงแน่นอนครับหมอจะสรุปให้อีกทีนะครับว่าไขมันในเลือดลดลงไวมากถ้าหยุด สาม สิ่งนี้คืออะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยครับ นั่นก็คือครีมเทียม ข้อที่สองครับ นั่นก็คือเนยเทียมนะครับ แล้วก็ข้อที่สาม พวกเครื่องในสัตว์ต่างๆนะครับ แนะนำเลยครับ ใครที่ไขมันในเลือดสูงอยู่นะครับ ลองงด สาม อย่างนี้ไปนะครับ รับรองเลยว่าไขมันในเลือดของคุณก็จะดีขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ งดการสูบบุหรี่ ดื่มสุราต่างๆนะครับ ก็จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไขมันในเลือดลดลงด้วยครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์ กดแชร์กันได้ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส และก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับ สำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย